นี่ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านท่านที่ถามมาครับ หลายๆท่านที่ถามมานะครับ ว่า สระว่ายน้ำหลักพัน เป็นยังไงบ้าง บางบางคนก็บอกว่า หนึ่งปีไม่เกินปีหนึ่งเดี๋ยวก็แตกก็ร้าวครับ นี่ก็ผ่านมาหกปีแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ ผมเลี้ยงปลานะครับเนี่ย ลูกๆก็โตหมดแล้ว เขาจะมาเล่นทีนึงก็น่าจะเมษานะครับเมษาก็เอาน้ำลง น้ำลงให้เขาเล่นเพื่อคลายร้อนเฉยๆครับ ก็โตหมดแล้วว่ายน้ำก็เป็นหมดแล้วนี่เลี้ยงปลาดุกนะครับ อ่ะให้ดู สภาพแวดล้อมครับมันเปลี่ยนไปไหม เดี๋ยวจะหาว่าเอาคลิปเก่ามาลงนะครับ นี่ ดูต้นมะพร้าวครับนี่ ย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับ ว่าต้นมะพร้าวมันต้นแค่ไหนครับประมาณไหนครับไม่ร้าวนะครับทำแบบนี้ไม่ร้าว ผมก็ไม่มี เหตุผลที่จะไปโกหกพวกท่านนะครับว่า เดี๋ยวก็ร้าวเดี๋ยวก็พื้นทรุด เดี๋ยวก็รั่วบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่รั่วนะครับคนอื่นทำอาจจะรั่วอาจจะร้าว อันนี้ผ่านมาหกปีก็ยังปกตินะครับ เดี๋ยวเข้าเมษา ปีหน้าปีหกเก้านะครับ ก็จะเอาน้ำลงให้ลูกเล่นคลายร้อนเหมือนเดิมครับหลังจากจับปลาในบ่อนี้แล้วนะครับ เอามาให้ชมไม่เฉยครับชมเห็นหลายๆท่านถามมานะครับ ว่าถ่ายคลิปให้ดูหน่อยครับตอนนี้ปัจจุบันบ่อเป็นยังไงบ้าง นี่ครับก็ให้ดู เลี้ยงปลา เพิ่งให้อาหารไปเมื่อกี้นะครับ ปกติถ้าน้ำตรงนี้เสียผมก็จะถ่ายลงบ่อหลังบ้านนะครับ ทีนี้ตรงนี้เสียก็ต้องดูดออก รดน้ำต้นไม้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า บ่อหลังบ้านมันก็เต็ม เพราะน้ำตรงนี้มันก็เสียด้วยนะครับ น้ำน้ำไอ ไอจากของเสียปลาดุกนะครับ อ่ะให้ไม่ให้ชมนะครับเนี่ยครับ ต้นมะพร้าวก็เติบโตมาแล้วครับจากต้นเล็กๆนะครับไปดูนะครับดูดูคลิปเก่าๆ โอเคครับ อาจจะ นี่ครับ ทำบันไดแต่ก่อนมันเป็นไม้นะครับตอนผมทำนี่ผมทำเหล็กมาใส่ไม้มันผุนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรสาระมากครับมาถ่ายให้ ผู้ชมหลายๆท่านที่ถามเข้ามาดูนะครับ ถ่ายให้ดูหน่อยครับเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับว่าอยากดูตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้มาถ่ายให้ชมนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ สิงหานะครับ สิงหาคม มาถ่ายให้ชม อ่าโอเคครับ ไม่รั่วไม่ร้าวนะครับอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้ซ่อมแซมอะไรครับก็อยู่อย่างนี้แหละครับนี่ ขอให้เทด้านข้างมันแข็งๆเลยสองชั้นหน่อยแบบแบบตามแบบที่ผมทำมานะครับ ยังไงก็ไม่รั่วไม่ร้าวนะครับ ไม่รู้นะผมทำมันมันไม่รั่วไม่ร้าวนะครับผมก็เลยบอกมันไม่รั่วนะครับคนอื่นอาจทำแล้วมันเกิดปัญหา ผมไม่ทราบปัญหาตรงนั้นก็ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับ อาจจะเกิดจากพื้นดิน พื้นดินเก่าเรามันพื้นดินมันไม่ไม่แน่นพอ ที่จะรับน้ำหนักของโครงสร้างของน้ำที่มีน้ำหนักได้หรือยังไงเนี่ยนะครับผมก็ไม่ไม่ได้เป็นจบเกี่ยวกับพวกนี้มาผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับผมทำทำไปตามความคิดผมเองนะครับ เพื่ออยากให้ลูกฝึกว่ายน้ำ อยากให้เขาคุ้นชินน้ำนะครับก็เราก็เลยฝึกทำไป โอ้โหปลากระโดดขึ้นเมื่อกี้นะครับ อยากให้เขาว่ายน้ำเป็นนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ว่ายเป็นเพราะบ่อบ่อนี้นะครับ เขาว่ายเป็นแล้วครับ ก็สบายใจพ่อแม่แล้ว แต่ทุกๆปีช่วงเมษาหน้าร้อนก็เขาก็ผมก็ไม่ได้เลี้ยงปลานะครับผมก็จะเอาน้ำออก ให้ลูกไว้ลงคลายร้อนเล่นเหมือนเดิมครับ ปลามันผมเลี้ยงปลาหมอกับปลาดุกผสมกันครับก็เลยที่เห็นปลาหมอมันกระโดด หมอเทศครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมอีกครั้งครับ เเห็นไม้นี่เอามานั่นไว้ทำไมนะไม่ใช่มายึดสระขอบสระนะครับไม่ใช่สระไม่ได้ไม่ได้ กำแพงไม่ไม่ได้เอ็นออกอะไรนะครับผมเอามาวางไว้ เวลามีแมลงเม่าผมก็จะเอาหลอดไฟมามาแขวนไว้ตรงนี้ให้แมลงเม่ามาตอม ตอมไฟ มาเล่นไฟแล้วก็ตกลงไปเป็นอาหารปลานะครับ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งครับ